สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่ สสส ชวนคนไทยคัดกรองปัญหาสุขภาพจิต ภาวะซึมเศร้า ผ่านแอปพลิเคชัน Dmind ในแพลตฟอร์มหมอพร้อม และ Here to Heal เดินหน้าสานพลังทุกภาคส่วน พัฒนานวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพจิต หลังพบแนวโน้มประชาชนเสี่ยงมีปัญหาสุขภาพจิตพุ่งต่อเนื่อง นายชาติวุฒิวังวน ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้กล่าวว่า สสส ยกระดับการสร้างเสริมสุขภาพจิต เป็นยุทธศาสตร์สำคัญ เน้นสานพลัง หนุนเสริมภารกิจภาคส่วนต่างๆ พัฒนานวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพจิต ป้องกันก่อนป่วยในกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย ป้องกันการฆ่าตัวตาย โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเปราะบางทางเศรษฐกิจ สังคม ให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกัน และมีความเข้มแข็งทางจิตใจ ในการรับมือผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆ ทั้งระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน เพราะช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา และแนวโน้มในอนาคต ประชาชนเสี่ยงมีปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้น จากรายงานความสุขโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบแนวโน้มความสุขคนไทยลดลงต่อเนื่อง รวมทั้งข้อมูลประเมินสุขภาพจิตของคนไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบสัดส่วนผู้มีภาวะเครียดสูง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงซึมเศร้า สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงฆ่าตัวตาย เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และจากข้อมูลศูนย์ป้องกันการฆ่าตัวตายระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานตอนต้น อายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี และ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี มีแนวโน้มจำนวนผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จสูงขึ้น นอกจากนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต มาพร้อมภัยเงียบก็คือความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ทางสสส จึงร่วมกับภาคี สนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายตามแผนพัฒนาสุขภาพจิตแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง อย่างเข้มข้นและเร่งด่วน รวมทั้งสานพลังหน่วยงาน องค์กรต่างๆ พัฒนาความรู้ งานวิชาการ เครื่องมือที่ทันสมัย นวัตกรรม เช่น นวัตกรรม Dmind ระบบปัญญาประดิษฐ์คัดกรองภาวะซึมเศร้า ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกรมสุขภาพจิต เพื่อทดแทนความต้องการการช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต ให้ประชาชนเข้าไปประเมินตนเองได้ง่าย มีผลแม่นยำ ผ่านแพลตฟอร์มหมอพร้อม ทำให้ผู้มีความเสี่ยงภาวะซึมเศร้า ให้ได้รับการดูแลแบบ fast track กับผู้เชี่ยวชาญโดยตรง และประชาชนทั่วไป ได้รับความรู้เทคนิคการดูแลสุขภาพใจ และยังมีโครงการ Here to Heal ระบบบริการปรึกษาด้านสุขภาพจิตออนไลน์ และเครือข่ายส่งต่อบริการสุขภาพจิต ผ่าน Facebook Fanpage เว็บไซต์ และ ไลน์ Official Here to Heal ให้ผู้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือเรื่องสุขภาพจิต ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น เช่น มีอารมณ์ในเชิงลบบ่อยๆ มีความเครียดสูง มีเหตุการณ์สะเทือนใจ หรือมีปัญหาด้านจิตใจอื่นๆ รวมทั้งมีความคิดทำร้ายตัวเอง จนถึงผู้ที่มีปัญหาจิตเวชเรื้อรัง แต่ยังไม่ได้สามารถเข้าถึงการบริการสุขภาพจิต ให้สามารถเข้าถึงบริการที่เป็นมืออาชีพ ได้อย่างมาตรฐาน อย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้น